ชาชนนั้นไม่มีต้นทุน ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง เดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อน คนมาที่หลังแต่เขาเข้าถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มมิสเตอร์ดี ดีแดงโด่งโด่งแดงดี ร้านค้าตรากุหลาบ ร้านค้าของคนหัวใจเดียวกัน เจนเนฟู้ดเอนไซม์เพื่อสุขภาพ 081 924 1614 บ้านปวลิสา 090 420 0813-4 เครื่องสีข้าวตราเสือ 083 369 9353 P โมเดล คุณค่าแห่งความงามในราคายุติธรรม 02 530 2313 085 055 1370 เอาทักษิณสู้กลับบ้าน ดื่มทักษิณสู้ 02 934 9990 089 037 6600
เดินมา
สวัสดีคร
ครับขอต้อนัรับท่านเข้าสู่รายการบ้านน่าอยู่โอ้ยไม่ใช่
บ ไม่ใช่ครับ รายการสามแยกปากแม
ปากแมวอ๋อต่อจากรายการบ้านครับต่อจากรายการบ้านน่าอยู่มา
ว ย้ายเวลาใหม่ ครับ
ครับ
ครับย้ายเวลามาแล้ว
ง่วงนอนนะครับ
ได้เวลาร้องแมวแมวแล้วป่านนี้ปกตินะ
เคยปกติเข้าหอลงกินเหล้ากันแล้วครับ
ครับ
ไม่ใช่นะฮะอ้าว
ก็ได้
ผมนี่ปกติก็จะดื่มนมแล้วฮะนอน
คุณนะ
พักผ่อนครับ
ครับ
ก็เวลาใหม่ของสามแยกปากแมวนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งช่องใหม่เวลาใหม่นะครับสองทุ่ม50นะครับจนถึง
ครับ
สามทุ่ม 35โดยประมาณ
ครับประมาณนั้นครับ
นะครับก็จะได้พบกับสามแยกปากแมวทาง MV5 ทีนี้ก็ได้ชมกันง่ายขึ้นนะครับทางเคเบิลเอ๊ะทำไมผมพูดแล้วไปตัดหน้าบิ๊กบับทำไม
ครับ แหม
อ๋
นะ
ออันนี้ขึ้นชื่ออยู่ขึ้นชื่ออ๋อเข้าใจละ
นี่ไงเขาบอกแล้วพี่พูดสองคนเดี๋ยวตัดมาที่ผม
เข้าใจละอ๋อเข้าใจแล้วคุณก็พูดสิครับถ้างั้น
ก็ต้องแบ่งกันนะฮะ
ครับ
ขอต้อนรับทาง ศรีรามเรดิโอด้วยนะฮะจะถ่ายทอดอยู่บ่ไม่รู้
อย่าพูดเล่นมากแล้วเพราะตอนนี้เหลือ 40 นาทีแล้วรายการนะฮะ
นะฮะ ศรีรามเรดิโอฮะอยุธยานะครับแล้วก็ผู้กล้าประชาธิปไตยสมุทรปราการ
ครับ
นะครับ ฝากไปด้วยครับกับ โอ้โหพอผมอ่านมาครับผมอ่านตามพี่ผมไม่ทัน
เฮ้ยอย่าผิดดิเร็วๆเวลาน้อย
ครับแล้วก็ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการสดผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับทาง www ทั้งหลายนะแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกเว็บไซต์ครับที่ช่วยบันทึกรายการเพื่อการ
ครับ ครับ ครับ
rerun เผยแพร่ซ้ำครับ
ครับผมขณะนี้นะครับมีแจกคูปองนะครับของ P Model
ครับ
นะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากไปทำสวยทำงามเนี่ยนะครับของ P Model เขาจะมีเขาเรียก voucher นะฮะ มูลค่า 1,200 บาท
ครับ
นะครับแจกให้ท่านผู้ชมกติกาง่ายๆสำหรับวันนี้สามแยกปากแมวท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะ SMS มายังรายการหมายเลข SMS นะฮะ
ครับ ครับ
6 4642201นะฮะและพิมพ์ M และเว้นวรรคตามด้วยคำตอบ
ครับ
ส่วนคำถามก็คือว่า ผู้สนับสนุนรายการของเราที่เป็นสถานเสริมความงามนั้นชื่อว่าอะไร
ครับ
5ท่านแรกเท่านั้นนะครับก็จะแจกอย่างนี้ทุกวัน
5 ท่านแรก ครับ
นะครับอ้าว ขอขอบคุณเครื่องสีข้าวตาเสือนะฮะเปอร์เซ็นต์ข้าวสูงขึ้นเป็น 67% นะครับก็สามารถสีข้าวได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่เทอร์โบคู่
ครับ
นะฮะสีข้าวได้มากเป็นพิเศษนะฮะสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข 083 369 9353 ครับ
ทักษิณสู้ครับเครื่องดื่มทักษิณสู้
ครับ
นะครับนำทักษิณสู้กลับบ้านอยากมีทักษิณก็ซื้อทักษิณสู้กลับบ้านละกัน
ครับ
แทนที่หยิบเครื่องดื่มพวกไม่สู้ทักษิณ <laughs> คาราบวม ก็หันมานี่แหละ
จะไหวไหม
ทักษิณสู้
โอเค
นะฮะ
นะฮะ
ซื้อทักษิณสู้กลับบ้านกำไรส่วนหนึ่งนำมาโฆษณาลงในสถานีวิทยุ รายการเพื่อประชาธิปไตยครับทำให้สื่อเหล่านี้เนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้อยากจะสนับสนุนประชาธิปไตยขยันเอาทักษิณสู้กลับบ้านครับ
กลับมาที่น้ำดื่ม
หาซื้อได้ครับหาซื้อได้ที่ไหนคุณยังไม่บอก
หาซื้อได้ที่น้ำดื่มมิตรดีฮะ
มิสดีไง ครับ
เดี๋ยวนะฮะหาซื้อได้หาซื้อไปเก็บไว้ทานได้ที่บ้านเป็นแพ็คนะฮะติดต่อเบอร์ทักษิณสู้หมายเลขโทรศัพท์ 02 938 99 9990 นะฮะ0890376600
อ๋อ ครับ
ครับ
ครับผมนะครับก็มีต่อเนื่องจากทักษิณสู้นะครับก็เป็นน้ำดื่มมิสเตอร์ดี
ถูกต้อง
ดีแดงโด่งโด่งแดงดีครับนะขอบคุณนะครับโทรสั่งซื้อนะครับหมายเลขโทรศัพท์0845424494แล้วก็0879284333นะครับถ่ายเบอร์ครับ0816459461นะครับเบอร์นี้สั่งน้ำดื่มมิสเตอร์ดี
ครับ ขนาด ครับ
สั่งทักษิณสู้ ได้แล้วก็เติมด้วยปุ๋ยครับ
ปุ๋ยมิสเตอร์ดี
มิสเตอร์ดี
5 นาทีแล้วครับ
นะครับ อ้าวปุ๋ยมิสเตอร์ดีครับ
โอ้เอาคุณโองลุยปุ๋ยครับ
ให้ตายแล้ว นะฮะ ปุ๋ยแล้วเหรอปุ๋ยอะไรคุณเดี๋ยวดิ
นะมาแล้วภาพมาแล้ว
ปุ๋ยมิสเตอร์ดีนะฮะ
กับ
ก็เป็นไม่ใช่ปุ๋ยคอกนะฮะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีแต่มันคือซุปเปอร์ปุ๋ยนาโนชีวภาพนะฮะด้วยเทคโนโลยีทางชีวภาพเพียง5
กับ
ซีซีกับน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นทั่วไป ปุ๋ยนาโนชีวภาพจะไปทำปฏิกิริยาลูกโซ่ในดินทำให้โมเลกุลของพืชทำให้พืชสามารถรับอาหารได้เต็มที่ 100% ไม่เหมือนปุ๋ยแบบเก่าที่ท่านเคยใช้นะใส่100ดูดได้แค่
ครับ
10%
ครับ
นะอันนี้เข้าไปแล้วทำให้ดูดได้100จึงจำเป็นไม่จำเป็นจะต้องใส่เยอะ1ขวด500 ซีซีใช้ได้ถึง60ไร่ขวดที่เห็นเนี่ยครับ
ครับ
สีแดงเนี่ยปุ๋ยนะฮะสีเขียวเนี่ยยาไล่ศัตรูพืช
ครับ
สีส้มนี่คือยาไล่เชื้อราสำหรับพี่น้องปลดหนี้ครับเปลี่ยนปุ๋ยมาใช้มิสเตอร์ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้อีกต่อไป
เฉพาะสีเขียวผมขอพูดเองนะครับสีเขียวใช้แล้วแมลง
ครับ ไม่ต้องแล้วครับเอาต่อไปเลยฮะ คุณไม่ต้องพูดเพิ่มอะไร
1 ขวด500 ซีซีใช้ได้ถึง60
ครับ
ไร่นะครับเน้นตรงนี้
ครับผมจบแล้วฮะ
นะครับ
เอาเจนเนฟู้ดนะ
ช่วงแนะนำไหม
เจนเนฟู้ดเอาช่วงแนะนำนะฮะ
ขอบคุณ
ครับ
ขวดละ950 บาทเท่านั้นเองโทรสั่งได้ที่เบอร์น้ำดื่มมิสเตอร์ดีเบอร์ดังกล่าวนี้ฮะขึ้นอีกทีน้องเบอร์น้ำดื่มมิสเตอร์ดีฮะ
ครับ ครับ 0845424494ครับและ0816459461ครับ
เอา
เครื่องดื่มเอาไปเครื่องดื่มขอบคุณเจนี่ฟู้ดครับเอนไซม์สกัดบำรุงสุขภาพ
จะเอางงเอา เขามีเขียนอยู่อ่านตามที่เขียนเพ้อเจ้อมากเอาเดี๋ยวยาว
ขอบคุณ
เอามา
เจนี่ฟู้ดนะเอนไซม์สกัดบำรุงสุขภาพ
นะฮะ
ครับ
ซื้อที่ไหนไม่รู้หาไม่เจอแล้วอันนี้เอาเจอแต่ซื้อกับพี่ถนัดคำจะได้กันละกัน
นะฮะ
ครับ
ครับ
0819241614บอกอย่างนี้ครับว่าเจนี่ฟู้ดหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปแต่ถ้าซื้อแล้วให้ประชาธิปไตยก้าวหน้าขึ้นส่วนหนึ่งเอามาทำสภาชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งสามแยกปากแมวอยู่ได้ก็เพราะพี่ถนัดคำธเนศเพราะฉะนั้นควรซื้อกับพี่ถนัดคำธเนศครับ
ครับ
0819241614ครับ
ครับบ้านปาวลิสานะฮะหล่อคอนกรีตทั้งหลังให้คุณเริ่มต้นชีวิตได้ง่ายกว่าใครผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทได้ทุกอย่างตั้งแต่ตู้เย็นแอร์เครื่องซักผ้าของแถม 20 กว่ารายการจับฉลากแจกมอเตอร์ไซค์ home theater ทุกเดือน
ครับ
ดีกว่าเช่าห้องไม่มีโอกาสจะได้เป็นมีบ้านเป็นของตัวเองนะฮะสนใจติดต่อหมายเลข
อืม
090 420 0813 ถึง 4 ครับด้านปาวลิสาครับ
ครับ
พีโมเดลครับคลินิกเสริมความงามพีโมเดลโบท็อกเลเซอร์ฟิลเลอร์รอยไหมและศัลยกรรมความงามโดยแพทย์เกียรตินิยมหนึ่งเหรียญทองวันนี้มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับเป็น Miracle Drop เซรั่ม
ครับ
ใสบริสุทธิ์บรรจุอยู่ภายในบรรจุภัณฑ์แบบ dropper อุดมไปด้วยคุณค่าแห่งสารอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ ระดับโลกนะฮะมี2สาขานะฮะก็คือที่กรุงเทพนะครับที่โชคชัย 4 หมายเลขโทรศัพท์ 02 530 2313 และสาขาเชียงใหม่ 053 22 33 39 นะฮะสาขาเชียงใหม่อยู่ตรงถนนสิริมังคลาจารย์ห่างจากนิมมานเหมินเพียงแค่บล็อกเดียวครับ เรียบร้อยฮะ
8 นาที
ทำสถิตินะฮะ8
สถิติใหม่
นาที ก็ต้องขอท่านผู้ชมก็ติติงมาเหมือนกันนะฮะ
ครับก็
โดนเยอะผมก็โดน
ก็
เข้าใจครับเข้าใจฮะเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
คือต้อง ครับมันคือว่ามันเป็นแผ่นสัญญาไง
อืม
นะเขาเซ็นปั๊บเนี่ยเราก็สัญญากับเขาว่าเราต้องทำแบบนี้แบบนี้
ครับ
ทีนี้มันสัญญา
คือคนขายโฆษณาเนี่ยครับอยากจะขายฮะก็เลยไปสัญญากับเขาว่าจะพูดให้จะขยี้ให้พอถึงเวลาเข้ารายการจริงคนดูเขาโทรมาด่าเลยครับจะขายโฆษณาหรือจะทำรายการ
ครับ จริงๆไอ้คำพูดเล่นๆนี้ตัดทิ้งไปมั่งก็ได้นะครับเพราะมันไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ เวลามาเดินเรื่อยๆคุณโด่งไป
คำพูดเล่นอะไรพวกนี้ฮะบอกว่าตัดทิ้งอันนี้น่าจะดีกว่า
อ๋อ เหรอ
นะฮะหรือว่ายกออกไปเลยก็ได้แล้วฮะเอา
เข้าข่าวเลยดีไหมครับเข้าข่าวเลยดีไหมครับ
เข้าข่าว
ข่าวแล้วฮะ
ข่าวครับผม
อ้าว
เอาช่วงนี้สถานการณ์นะฮะก็ค่อนข้างสนุกสนานไหม
สนุกสนานที่จริงเนี่ยถ้าอยู่ใกล้เหตุการณ์สนุกสนานจะคุณโด่งแปลว่าถ้าเกิดไกลเนี่ยจะมีความกังวล
จริงเหรอ ไม่ขณะนี้เนี่ยสายโทรศัพท์ถึงบ้านถึงผมเนี่ยนะ
พี่น้องเรากังวล ครับ
โทรมาโอ้โหเยอะแยะพี่ถนัดเพิ่งโทรมาเนี่ย
เอาเลยฮะ
เป็นไงคุณโดงเฮ้ยเหตุการณ์
จะสนับสนุนเจเนฟูต่อ
ไม่ใช่เป็นไงคุณโดงเหตุการณ์นี่ยังไงเนี่ยฮะอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ ครับ ครับ
ผมกำลังจะไปเขมรแล้วเฮ้ยอย่าพึ่งพี่ทำไมพี่ไปขนาดนี้พี่ยังไม่มีอะไร
ใจเย็นๆครับ
นะฮะยังอยู่ได้อยู่ คือขณะนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องของการปล่อยข่าวลือนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ปกติเลย
อืม
นะครับซึ่งเวลามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นสองฝั่งนะครับ สองฝั่งไหมหรือฝั่งเดียว
สองฝั่งนะครับสองฝั่งสองฝั่ง
สองฝั่งนะ ฮะก็ปล่อยข่าวกันไปเรื่อย
กับ
นะฮะด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆนานาคือการปล่อยข่าวแต่ละอันเนี่ยก็ สมมติผมปล่อยก็จะได้ประโยชน์ฝั่งผมนะฮะม็อบผมมันจะเพิ่มขึ้น
ครับ
พูดตรงๆถ้ารัฐบาลปล่อยนะฮะก็จะทำได้ประโยชน์ฝั่งรัฐบาลคือม็อบจะน้อยลง
ครับแต่ว่าในกรณีที่ม็อบปล่อย ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยากระตุ้นให้คนเข้ามาร่วมชุมนุมเนี่ยนะเป็นปฏิบัติการ
นะ
IO ที่จริงมันก็สองฝ่ายตอนนี้พี่น้องที่อยู่ห่างไกลกับเหตุการณ์นะครับอย่างวันเนี้ยอย่างเงี้ยมีภาพมาอ่ะพี่น้องเสื้อแดงหรือพี่น้องที่รับฟังข่าวชมข่าวล่าสุด
ครับ ครับ เขาบอกว่าม็อบบุกแล้วเหรอครับวันนี้ครับ
ที่สวนลุมมา
โอ้โหใจหายใจคว่ำฮะ
ตอนนี้ พี่น้องเราก็ใจคอไม่ดีว่ามันมากันเยอะแน่มืดฟ้ามัวดิน
แล้วครับ มากันเยอะเลยนะฮะ
ครับก็
โอ้โหเยอะจริงๆนะนี่ผมดูภาพนี้แล้วผมตกใจเลยนะเนี่ย
ครับมันเยอะมากส่งภาพมาให้ดู
โอ้โห 10 กว่าคนนะครับ
ครับลองดูฮะ
ฮะ
คือเราได้ภาพมาตอน1 ทุ่ม
ครับ
1 ทุ่มนะฮะก่อนเข้ารายการเนี่ยแล้วก็มาเข้ารายการนะให้เห็นนะฮะเนี่ยเราถ่ายได้แค่นี้นะฮะเพราะมันเยอะแล้ว
ครับผม เฮ้ยคุณอย่าประมาทนะฮะผมว่าม็อบเนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆเลยถ้าเกิดว่าเหล่านี้นะฮะไปล้อมหน้าทำเนียบนะครับ
ครับ ครับ
อันตรายครับกูตำรวจจะเยอะกว่านะครับปัญหาเนี่ยเพราะขณะนี้ผมบอกตำรวจเข้ามาเสริมเป็น 5,000 คนแล้ว
โอ้ใช่ฮะตำรวจเสริมกำลังพร้อมตอนนี้พร้อมอาวุธนะพร้อมอุปกรณ์การชุมนุมม็อบ
ฮะ ผู้เข้ม โทรหาม็อบหน่อยบอกมาเพิ่มตำรวจเยอะไปแล้ว
ครับ ครับ
หมดเวลาฮะมุก
อ๋อ <laughs> คือ ก็ได้เท่านี้นะแล้วก็มีพี่น้องเรานะครับถามเข้ามาผ่าน
ครับ
Facebook นะครับถามว่าวันนี้เวทีผ่าความจริงมันมีฟ้าผ่าจริงหรือไม่
เดี๋ยวขอข้อมูลหน่อยฮะอันนี้คือเวทีอะไรนะฮะ
ผ่าความจริง
เมื่อหัวค่ำนี้ใช่ไหมล่าสุดเลยภาพล่าสุดนะฮะ
นะครับนะครับ ภาพล่าสุด
ดึกๆเขาจะมาเยอะกว่านี้ไหมฮะ
ยังครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงฮะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
นะฮะ
เวทีพอความจริงมีที่ปัฐวิกร
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเวทีที่สวนลุม
อ๋อนี่สวนลุมคนละที่
สวนลุม
อันนี้เก็บมาจากสวนลุมครับ
ครับ
อันนี้เวทีอะไรล่ะ
ภาพ
อันนี้กลุ่มอะไรเขาตั้งตั้งเมื่อคืนเลยนะเนี่ย
ครับ
กลุ่มนั้นเมื่อคืนนะครับกลุ่มมีนายทหารกลุ่มม็อบเสียอ้ายสองนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ม็อบเสอ้ายสองนะวันนี้เขามีแถลงข่าวกันด้วยอันนี้ฮะ
โอ้เดี๋ยวว่าขอบคุณ อันนี้ปัธมวิกรใช่ไหม
ใช่ครับพี่ปัฐวิกรอันนี้
อ๋อเวทีป่าความจริง
อ๋ออันนี้เขามีภาพอันนี้มาด้วยฮะภาพที่สองฮะ
ครับ
เวรกรรมทันตาฝนถล่มฟ้าไฟฟ้ารั่ว อ้าวคุณภาพที่สองฮะ เวลาผมยิ่งน้อยอยู่
อ่ะ
ม็อบสวนลุมปิดข่าวเตือนเสื้อแดงให้เข้าไปสังเกตการอย่าเข้าใกล้สายไฟฟ้าชื้นแฉะอันแน่
แน่
นะฮะ
ไม่มีใครเข้าไปเลยครับไม่มีคนเลยไหมฮะ
เข้าไป แต่เขามีข่าวคุณวิวัฒน์ฮะก็กลุ่มนี้เขาก็แถลงเหมือนกันนะวันนี้นะครับซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนะฮะ กองทัพประชาชนเผยรายชื่อนายทหารตำรวจหนุนแนวร่วมสวยแล้วครับ
เอาละครับ
คือที่เขาแถลงเนี่ยนายตำรวจเหล่านี้เขายังไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะ
ครับ เกษียณอายุยังครับหรือว่ายังทำงานอยู่
มีหลายท่านด้วยกันนะมีรายชื่อนะฮะ
โอ้โหเอาเราเตรียมตัวสวยนะครับลองดูฮะ
เอางี้โดยรายละเอียดของข่าวเนี่ยผมบอกให้ว่า
ครับ
วันนี้นะครับ
อืม
ก็ประมาณ 15:30 น.วันนี้ที่สวนลุมนี่แหละม็อบนี่แหละนะปรากฏว่าไม่มีใครมาก็เลยมาแถลงข่าว
ครับ
ไม่มีอะไรทำนะไม่งั้นปราศัยไปแล้วไง
อืม
นะมันก็เลยบอกว่า ปรากฏว่าที่เขาต้องที่ไปที่สวนลุมเพราะอะไรคุณวิวัฒน์รู้ไหมฮะ
อืม
รู้ไหมจ่าอ้วนเพราะว่า
ครับ
เป็นพื้นที่นอกพรก
อ๋อนอกเขต
ความมั่นคงฮะ
ถูกครับ
ครับ
เขาก็เลยไปรวมที่นั่นก่อน
ครับ
คือรัฐบาลประกาศไว้3
ม็อบนี่แหละ
เขตมีดุสิตสำราญราษฎร์
ไม่ใช่แล้วสำนักราชไม่ใช่แล้ว
สำราญราษฎร์ไม่ใช่ก็บอกแล้วไงมีเขตดุสิต
สามเขต ไม่แน่จริงพูดทำไมเนี่ย
ป้อมปราบ
เออ
ป้อมปราบพระนคร
พระนคร
เออ
สามเขตนะฮะ
สำราญราษฎร์เนี่ยไม่ใช่บอกให้ฟังเฉย
ไม่ใช่นะสามเขตนี้ก็ประกาศไปแล้วปรากฏว่าม็อบเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยไม่ใช่ม็อบเล็กม็อบน้อยม็อบกระจ้อยกระจิบนะฮะ
มันคือม็อบ
อันนี้แหละที่จะล้อมทำเนียบ นี่เลยฮะที่เห็นเมื่อกี้
ฮะ
15 คนเนี่ย ต้องมีฤทธิ์มากๆนะครับ
15 คนจะ
แต่ละคนต้องมีฤทธิ์มากๆก็ม็อบนี้แหละครับ
ครับ เข้าใจได้
ก็เลยก็เกิดการแถลงข่าวขึ้นนะแล้วก็บอกว่าปฏิเสธเรื่องที่นายกพูดในเรื่องปองดองเมื่อวานแน่นอนพวกนี้ก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
นายกก็ชวนดีๆนะเมื่อคืนนี้ออกอากาศนะฮะ
เออ
ก็บอกว่าเป็นเพียงแค่